พี่น้อง อ้าย มันใหญ่มาก คุณพี่เอาไหมตัวเนี้ย
เอา
ขามันดีอยู่นะเนี่ย
เอา
อุ้ยเลิศ
ขากำลังย่างเลยเนี่ย
ขากำลัง ขากำลังเลิศ
เลยเนี่ย ทำ
คุณนะ คุณนะ
ไม้สุดยอด
คุณพี่ทำอะไรนั่นน่ะ ดูสิ มันเยอะมากทุกคน เห็นไหมจ๊ะ อุ้ยเลิศ ฝรั่งนั่งตกปลากันเยอะแยะ ไม่พากันมาเก็บ
เห็นไหมเนี่ย หัวเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบขนมปังอบอย่างนี้แหละพันธุ์เนี้ย
ใช่ไหม เดินมาค่ะ เดินมาค่ะ
เขาออกเยอะ
เห็นอะไรไหมคะตรงนั้น
ว้า หอยสปอ
นี่ตรงนี้ จะเอามือบัง ดูสิคะ เลิศไหมคะ เลิศ นี่
อื้อหือ เสียดายไป เน่า
เจออีกแล้ว สีแดงๆ ตรงนี้แหละมันขึ้นพี่น้องจ๋า ข้างใน ข้างในเนี่ยคุณพี่ขา ใต้ต้นไม้
เบิร์ดนี่เห็ดผึ้งขาวไปหมดแล้ว
อุ้ย ตายแล้ว เสียดาย
เสียดายมาก
เขาไปหมดแล้วนะทุกคน
ดูสิ เขาโดนน้ำค้าง
ใช่ไหม คุณพี่คะ โอ้ย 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 ปาด คุณพี่มาดูสิ มาดูสิ มาดูสิ มันเบ้อเร่อเบ้อร่ามากเลย ทุกคน โอ้ย ขอออนซอนก่อนนะ ขอออนซอนก่อนนะ
เจอแล้วใช่ไหม
โอ้ย คุณพี่ เอาไวๆ เร็วๆ นี่ นี่ นี่
คนมาเดินเนี่ย ขวดน้ำ
นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่อะไรเนี่ย
กำลังย่างทำซุปหน่อไม้แซ่บเลย
เก็บ ขอเก็บนะคะ ว้าว
กระเป๋าตังค์นี่อยู่หน้ารถ สวยงาม รอตัวสลักมันกินเห็นไหม มันคาบน้ำลายเขาติดอยู่
ทุกคน
เนี่ยกำลังเนี่ย อย่างเงี้ย ย่าง ย่างเนี่ยสุดยอด ไม่ต้องเอาไอ้นี่ออกนะ ไม่
ว้าว สุดยอดแฮงพี่น้อง เหมือนขนมปังเลย
เขาให้สีเหลืองๆ ออก
คุณพี่ คุณพี่ถามหาน้องอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่
นี่อยู่กับตีนคุณพี่ขา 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 นี่
นั่นไง เห็นไหม
นี่
อ้าว น้องเบิร์ดเซอร์ไพรส์พี่
ถามหาดอกอ่อน
ไม่ จริงๆ แล้วเขาต้องมีไง ลักษณะเขาขึ้นน่ะ เขาต้อง ถ้าเขาดอกเหลือง เขาต้องมีดอกขาว
โอ้ย ดูสิทุกคน จั่วจั่วหน้าเจี๊ยะ
หนูตาดีมากเลย
ขอออนซอนหน่อย มันไม่หาไม่เจอนะเนี่ย
ว้าย
จัดเลยค่ะ
หนูตาดีมาก
คุณพี่ขา คุณพี่ มาเจอรังต่อค่ะ น่ากลัวมาก อู้ย เนี่ยพี่น้อง เคยเห็นไหมรังต่อเนี่ย ดูสิมันไต่ออกมาน่ะ อันตรายมาก ถ้าต่อยเหมือนกับค้อนตีหัวครั้งหนึ่งเลยนะ ใช่ไหม นั่นน่ะ มันบินออกมานะทุกคน น่ากลัวมาก ไปดีกว่า ไป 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 คุณพี่ คุณพี่เกือบเหยียบเลยใช่ไหมคะ
เหยียบแล้วดังปึกเมื่อกี้ สะดุด
ทุกคนดูสิ
ถอยออกเลย ไม่งั้น
เปรี้ยวส้มเปรี้ยวซ่า ได้อีกแล้ว เห็ด อีกแล้วเหรอ
ยัง
อุ๊ย ตรงนี้ใช่ไหม ไม่เอา
เขาขึ้น นี่ไง
อุ๊ย ได้อีกแล้วเหรอ นี่ สองดอก มันแก่แล้ว
อุ้ย อันนี้ยังไม่แก่ อันนี้กำลังย่าง
แกะเลยค่ะ แกะเลยค่ะ
โอ้ย หนาม
ทำพิธีเปิดหน่อย
นี่
นี่เลย ดูขาหน่อยสิ โชว์ขาหน่อย
นี่กำลังย่างอร่อย ยังไม่แก่
ไปย่างนะคะ ยังไม่แก่นะคะ เอาเลย เราผ่านมาตั้งไกลแล้วล่ะ เราคิดว่ามันคงจะ เราผ่านมาหลายดอกแล้วล่ะ
เห็นไหม ตรงพี่บอกว่าแถวเนี้ยพี่ไม่เคยทำสักที
เนี่ยทุกคน
เจออะไรก็เน่าทุกที ไม่ทันเขา
เอานะ เอาไปคุณพี่ เห็นไหม แต่ขาไม่ค่อยอวบเท่าไหร่เนาะ
เนอะ น้ำมันไม่มี
ใช่ไหม อ่ะ อ่ะ ถือ อ่ะ
คือมันแห้งมากเลย
สุดๆเลยจ้ะ
ขอบคุณ ขอบคุณ
อุ๊ย ดูสิ <laughs> ว้าย ดูสิคุณพี่ ว้าย
เห็นไหม
เห็นไหมนี่ คุณพี่เห็นไหมอะไรเนี่ย ว้าย
ไม่ทัน นี่แหละ เห็นไหมเรา
ว้าย นี่ไง เต็ม เต็มไปหมด นู่น อีกดอกหนึ่งคุณพี่ นี่ อันนี้กำลังสวย นี่ อันนี้กำลังได้ อันนี้ได้ อันนี้เลิศ ว้าย สิ เต็มไปหมดเลย อุ๊ย ทุกคน ประเทศชาติบ้านเมือง อ๋อ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าจ๋อ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก คุณพี่ดูดอกนี้สิ ป้า ทำไมมันเยอะอย่างนี้นะ อุ้ย ดูสิ ดอกใหญ่มาก โอ้ย ทุกคน ทำไมใหญ่ขนาดนี้ คุณพี่ดูสิ เอาคุณพี่ เอา อุ๊ย ทำไมมันบานเต็มไปหมดเลย เอา เอา
โอ้ย
อุ้ย เลิศ
ดูสิเนี่ย ไม่ทันเลย
เลิศ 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 เลิศ
เอาไว้งี้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ขึ้นแล้วเป็นเชื้อเนี่ย เขาแก่แล้วเนี่ย เห็ดอะเขาจะขึ้นที่สปอร์เขาที่ปลายไอ้ดอกนี่
ที่ใบมันใช่ไหม
ไม่ได้ไปขึ้นที่ราก
ต้นใช่ไหม
ไม่ใช่ ต้นมันไม่มีเชื้อ
มันต้องขึ้นตรงที่
ใช่
เหลืองใช่ไหม
เชื้อเขาจะอยู่ตรงนี้ มันจะปล่อยสปอร์ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเอามาอีกนะ เจออีกแล้ว เจออีกดอกหนึ่งทุกคน เลิศ นี่ไง นี่ไง เสียดายเนาะ มันแก่หมดละ เห็นบ่จ๊ะ นี่
ขอแบ่งกันกินนะคะ วันนี้ ขอโทษฉันมาแย่งเธอกิน
นี่ อันนี้ก็ใช่
เออ ไม่ทันหนอน หนอนเยอะมาก
คุณพี่แล้วดอกนี้ไม่เอาเหรอ เดินผ่านมานี่ไม่เอาเหรอ
เอา มันไม่เอา อัน
ขามันก็ยังได้อยู่นะ
เอา ปล่อยเลย
เอาปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยไว้เป็นเชื้อ
เสียดายมากเลย แล้วดอกนี้ไม่เอาเลยนะเนี่ย ดอกนี้กำลังเอาะๆเนี่ย นี่ ทุกคน แต่มันโดนอันนั้นกินหมดแล้วนะ
มันไม่เหลือให้เราเท่าไหร่แล้วไง
ขามันแบนหมดแล้วนะ
มันเหลือไม่เท่าไหร่
ใช่ไหม เสียดาย